เฉลยแบบฝึกหัดวิชาคณิต ชั้นป.4 แบบฝึกหัด 1.5 หน้า 10 ถึง 11 นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ระบายสีแผ่นป้ายที่มีจำนวนน้อยกว่า 67,810,509 มาดูทีละจำนวนนะคะ จำนวนแรกค่ะ 68,435,000 มีค่ามากกว่า 67 ล้านนะคะ ไม่ต้องระบายสีค่ะ ต่อไปนะคะ 67,801,059 มีค่าน้อยกว่า 67,810,509 นะคะ ระบายสีลงไปเลยค่ะ จำนวนต่อไปนะคะ 30,448,700 มีค่าน้อยกว่า 67 ล้านนะคะ ระบายสีลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ 125,590,811 125 ล้าน มากกว่า 67 ล้านนะคะ ไม่ต้องระบายสีค่ะ ต่อไปค่ะ 9,750,126 9 ล้านนะคะ มีค่าน้อยกว่า 67 ล้าน ดังนั้นระบายสีลงไปเลยนะคะ จำนวนต่อไปนะคะ 67,810,590 67,810,590 นะคะ มากกว่า 67,810,509 ดังนั้นไม่ต้องระบายสีนะคะ จำนวนต่อไปนะคะ 2,549 ล้าน มากกว่า 67 ล้านนะคะ ดังนั้นไม่ต้องระบายสีนะคะ จำนวนต่อไปนะคะ 6,770,605 6 ล้านน้อยกว่า 67 ล้าน ดังนั้นนักเรียนระบายสีได้เลยนะคะ จำนวนสุดท้ายนะคะ 67,810,500 67,810,500 นะคะ น้อยกว่า 67,810,509 ดังนั้นระบายสีลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ให้เขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าในช่องสี่เหลี่ยม มาดูทีละข้อนะคะ ข้อที่ 1 620,391 กับ 660,279 เปรียบเทียบเลขโดดนะคะ ในหลักแสนเหมือนกันนะคะ เป็นเลข 6 เหมือนกัน ไปดูที่หลักหมื่นนะคะ 20,000 กับ 60,000 20,000 น้อยกว่า 60,000 ดังนั้นเติมเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ 701,402 กับ 1,074,021 ฝั่งซ้ายมือนะคะ เป็นจำนวนที่มี 6 หลัก ฝั่งขวามือเป็นจำนวนที่มี 7 หลัก จำนวนที่มี 6 หลักจะน้อยกว่าจำนวนที่มี 7 หลัก ดังนั้นเติมเครื่องหมายน้อยกว่า ข้อที่ 3 นะคะ 1,980,776 ฝั่งขวามือ 1,908,776 ในหลักล้านกับหลักแสนนะคะ เป็นตัวเลขเหมือนกัน พิจารณาในหลักหมื่นนะคะ 80,000 กับ 00,000 80,000 มากกว่า 0 นะคะ ดังนั้นเติมเครื่องหมายมากกว่า ข้อที่ 4 ค่ะ 7,427,803 กับ 7,427,308 เลขโดดในหลักล้าน หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน เหมือนกันนะคะ พิจารณาที่หลักร้อยเป็น 800 กับ 300 800 มากกว่า 300 ดังนั้นเติมเครื่องหมายมากกว่า ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ 22,545,488 ฝั่งขวามือนะคะ 22,545,448 นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเลขโดดที่ต่างกันนะคะ จะอยู่ในหลัก 10 นะคะ เป็น 80 กับ 40 80 มากกว่า 40 ดังนั้นเติมเครื่องหมายมากกว่า ข้อที่ 6 ค่ะ 64,515,283 กับ 64,551,283 เลขโดดที่ไม่เท่ากันนะคะ อยู่ในหลักหมื่น เป็น 10,000 กับ 50,000 10,000 น้อยกว่า 50,000 ดังนั้นเติมเครื่องหมายน้อยกว่า ข้อที่ 7 นะคะ 355 ล้าน 5,000 ฝั่งขวามือ 355 ล้าน 5 นะคะ 5,000 มากกว่า 5 หน่วย ดังนั้นเติมเครื่องหมายมากกว่า ข้อที่ 8 ค่ะ 1,260 ล้าน 979,000 กับ 1,260 ล้าน 979,010 ในหลัก 10 นะคะ เป็น 0 กับเป็น 1 0 น้อยกว่า 1 ดังนั้นเติมเครื่องหมายน้อยกว่า ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่กำหนดเป็นข้อมูลพื้นที่ป่าไม้ในแต่ละภาคของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2557 ถึงพุทธศักราช 2558 นะคะ ดูข้อมูลจากตารางนะคะ มาดูคำถามข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ถามว่า ภาคใดมีพื้นที่ป่าน้อยที่สุดนะคะ มาเปรียบเทียบตัวเลขนะคะ จากตัวเลขทั้งสองพศนักเรียนจะเห็นว่าภาคตะวันออกนะคะ มีพื้นที่ป่าไม้น้อยที่สุดนะคะ ทั้ง2ปีเลยค่ะ ดังนั้นข้อที่ 1 นะคะ ตอบว่าภาคตะวันออก ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ภาคใดมีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุด ดูในตารางนะคะ ภาคใต้นะคะ ใน 2 ปีจะมีพื้นที่ป่าไม้ประมาณ 11 ล้านนะคะ ภาคกลาง 13 ล้านนะคะ ภาคเหนือ 56 ล้าน ภาคตะวันออก 5 ล้าน ซึ่งน้อยที่สุดนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 15 ล้านนะคะ ดังนั้นภาคที่มีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุดนะคะ ก็คือภาคเหนือค่ะ ประมาณ 56 ล้านนะคะคำตอบในข้อ 2 นะคะ ก็คือภาคเหนือ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ในปีพ.ศ. 2558 ภาคใดบ้างมีพื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นจากพ.ศ. 2557 มาดูนะคะ ภาคใต้นะคะ ในปี 2557 มี 11,059,475 ปี 2558 มี 11,074,005 ซึ่งเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ภาคกลางนะคะ ปี 2557 มี 13,863,193 ปี 2558 มี 13,918,145 นะคะ มีพื้นที่ของป่าไม้เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนภาคเหนือปี 2557 มี 56,537,481 ปี 2558 มี 56,496,886 ซึ่งมีพื้นที่ป่าไม้ลดลงนะคะ ต่อไปภาคตะวันออกค่ะ ปี 2557 มี 5,076,312 ปี 2558 มี 5,091,779 ซึ่งมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี 2557 มี 15,748,931 ปี 2558 มี 15,660,166 ซึ่งมีพื้นที่ป่าลดลงนะคะ ดังนั้นภาคที่มีพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือ ภาคใต้ ภาคกลาง และภาคตะวันออกนะคะ เขียนตอบในข้อ 3 นะคะ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ถ้ามีงบประมาณสนับสนุนสำหรับปลูกป่าเพิ่มเติม ให้แก่ภาคที่มีพื้นที่ป่าไม้มากกว่า 10 ล้านไร่ แต่น้อยกว่า 15 ล้านไร่ มีภาคใดบ้างที่จะได้รับงบประมาณนี้ มาดูข้อมูลจากตารางนะคะ มากกว่า 10 ล้านไร่ แต่ไม่เกิน 15 ล้านไร่นะคะ ภาคที่มีพื้นที่ตามที่กำหนดนะคะ ก็คือ ภาคใต้ ภาคกลาง มี 2 ภาคนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิน 15 ล้านไร่นะคะ คำตอบคือภาคใต้และภาคกลาง ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ เรียงลำดับภาคตามพื้นที่ป่าไม้จากน้อยไปมากได้อย่างไร จากคำตอบในข้อที่ 1 นะคะ ภาคที่มีพื้นที่ป่าไม้น้อยที่สุด ก็คือภาคตะวันออก ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นภาคใต้นะคะ 11 ล้าน ภาคกลาง 13 ล้าน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 15 ล้าน และมากที่สุดนะคะ ก็คือภาคเหนือ เขียนเรียงจากน้อยไปมากนะคะ จะได้เป็นภาคตะวันออก ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมากที่สุดนะคะ ก็คือภาคเหนือ ได้เป็นแบบนี้นะคะ